สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ช่องที่นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร ยุทโธปกรณ์และรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสุดยอดรถถังต้นแบบในตำนานที่ถูกนำมาปรับปรุงใหม่ในปี 2025 นั่นก็คือ Object 195 ซึ่งเป็นรถถังต้นแบบของรัสเซียที่เคยเป็นต้นแบบขององค์การพัฒนา T-14 Armata และในเวอร์ชันล่าสุดปี 2025 นี้ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งในด้านเทคโนโลยี การป้องกันและสมรรถนะที่โดดเด่นอย่างมาก Object 195 รุ่นใหม่ในปี 2025 นี้ได้รับการพัฒนาให้มีรูปลักษณ์ที่ทันสมัยขึ้นแต่ยังคงเอกลักษณ์ของต้นฉบับไว้ ตัวถังใช้วัสดุผสมที่แข็งแรงแต่น้ำหนักเบาลง เพิ่มความคล่องตัวในการเคลื่อนที่ในสนามรบ และยังติดตั้งระบบเกราะป้องกันแบบโมดูลาร์รุ่นใหม่ที่สามารถดูดซับแรงกระแทกจากกระสุนเจาะเกราะได้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบ Active Protection System ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้อย่างแม่นยำ ในปี 2025 นี้ Object 195 จะเปิดตัวด้วยราคาประมาณ 8.2 ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับรถถังหลักของกองทัพชั้นนำ ตัวรถมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 1,500 แรงม้าที่สามารถเร่งความเร็วได้ถึง 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติขั้นสูง 8 สปีดที่ช่วยเพิ่มความราบรื่นในการขับเคลื่อนและลดอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน ในเรื่องของความประหยัดน้ำมัน Object 195 เวอร์ชัน 2025 มีอัตราการใช้น้ำมันเฉลี่ยประมาณ 2.5 ลิตรต่อกิโลเมตร ซึ่งถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าสำหรับรถถังที่มีพลังมหาศาลเช่นนี้ ด้านภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความสะดวกสบายมากขึ้น เบาะที่นั่งปรับได้และระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ พร้อมทั้งช่องเก็บสัมภาระและระบบระบายอากาศที่มีประสิทธิภาพ ระบบเชื่อมต่อภายในรถถังถูกอัปเกรดให้รองรับการสื่อสารผ่านดาวเทียม พร้อมหน้าจอสัมผัส HUD และอินเทอร์เฟซสำหรับการเชื่อมต่อกับระบบอาวุธอัตโนมัติแบบเรียลไทม์ซึ่งช่วยให้ลูกเรือสามารถควบคุมการยิงและการตรวจจับศัตรูได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ในด้านความปลอดภัย Object 195 ยังมาพร้อมกับระบบเตือนภัยล่วงหน้า กล้องรอบคันเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหว ระบบดับเพลิงอัตโนมัติ และเทคโนโลยี AI ช่วยในการตัดสินใจในสถานการณ์ฉุกเฉิน ซึ่งถือว่าเป็นการปฏิวัติวงการรถถังเลยทีเดียว ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ทำให้ Object 195 ในปี 2025 กลายเป็นหนึ่งในรถถังที่น่าจับตามองที่สุดในโลก หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยีทางทหารแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ